ครบรอบ 17 ปีครับ ไม่มีอะไรที่ธรรมดาอยู่แล้วครับ นี่ครับ ครบรอบ 17 ปี บริษัทสามเหลี่ยมอ
โต้
อันนี้ก็จะเป็นกล่องมอบให้นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นตัวพิเศษเฉพาะเดือนนี้เลย
อ๋อขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ อ๋อ
ครบรอบ 17 ปี บริษัทสามเหลี่ยมออโต้พอดีเลยได้ตัวนี้ไป
อ๋อครับ
และอย่าลืมนะครับ วันที่ 29 ลุ้นรับรถในราคา 17 บาท เดินทางมาจากไหนครับ
ครับนะ ชัยภูมิครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่
เราเห็นรถที่นี่เยอะมากนะครับรถเยอะมีโอกาสได้เลือกเยอะไงหาเพจเลยครับเจอใน
ครับ
Facebook โทรเข้ามาเลยประทับใจตั้งแต่การคุยโทรศัพท์ดีมากเลย
ถ้ามองหารถมือสองสภาพป้ายแดงการันตีศูนย์เนี่ยผมน่าจะขายถูกที่สุดละเพราะเราเป็นรถคัดเกรดมานะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเสื้อครับเสื้อเลยครับวันนั้นใส่เสื้อตัวนี้มาเลยนะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคโอเค
เสื้อมหาเฮง
โอ้มาหาเอง
ยังไงขอให้ได้ขอให้โดนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
อย่าลืมนะครับบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ครบรอบ 17 ปีรอเลยนะครับวันที่ 29 นี้นะครับกับรถราคา 17 บาทใครที่สนใจนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลข 17 แล้วก็ add มาที่ @777G นะครับก็สามารถทักเข้าไปขอลงทะเบียนได้เลยนะครับลูกค้าแต่อย่างไฮไลท์เลยผมมีเซอร์ไพรส์สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้านวันที่ 27 นี้ผมแจกออนไลน์อีก 1 คันแจกออนไลน์กับแจกหน้าร้านนะครับผมนะประมาณนี้ใช่ครับรับรถนิดนึงครับ ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ